ผู้ชมไปดูพิธีทำขวัญนาคกันหน่อยที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่าพิธีทำขวัญนาคครั้งนี้ไฟลุก
อืม โอ้
อุ๊ย
อ๋อไฟลุกแบบไหนไปดูค่ะ เป็นยังไงล่ะไฟลุกจริงๆ
อืม
ไม่ใช่คำเปรียบเทียบเลยนะคะถ้าพูดถึงว่าเต้นไฟลุกด่าไฟลุก
ค่ะ
อันอันนี้ไม่ได้แหล่แต่ไฟลุก
ไม่ไม่ใช่
<chuckles>
ไฟลุกจริงๆลุกมาจากยอดของบายสีอะค่ะ
เออ เขามีริบบิ้นอะ
เหตุการณ์เออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในงานบวชของนายอิสเรศสนธิพงศ์จัดขึ้นเมื่อ
อืม
ยี่สิบสอง มกราคมจากการสอบถามนายวันเพ็ญเจริญพรอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นหมอทำขวัญในคลิปอะค่ะ เล่าว่าเริ่มทำพิธีไปสองชั่วโมงตอนนั้นกำลังเริ่มทำพิธีนาคเขาเรียกว่าร้องแหล่บายสีก็คือการชมบายสีแต่ละชั้นแล้วค่อยถึงขั้นตอนการแกะบายสีเจ้าภาพก็ต้องไปจุดเทียนชัยเบิกฤกษ์มงคลในการเปิดงานซึ่งเทียนอยู่ไหนเทียนอยู่บนสุดนะคะจู่ๆระหว่างที่แหล่ไปได้สักครู่ไฟจากเทียนชัยก็เริ่มละ
อืม
เริ่มปลิวสวัยละไปติดกับสายรุ้งที่เขาตกแต่งในงานนะคะ
ข้างบนนั่นน่ะเออ
และสายรุ้งเป็นอะไรเป็นกระดาษ
ค่ะ
อืม
ใช่
โอ้โหลามอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็หล่นลงมาใส่ทีมงานคนอยู่ในงานค่ะโอ้โหถ้าไฟลุกคนก็ต้องลุกอะนะคะ
ครับ
อืม
วิ่งหลบกันบางคนไม่กลัวก็เข้าไปช่วยดับไฟขณะที่ตัวหมอทำขวัญใช้น้ำมนต์มองซ้ายมองขวาอะไรล่ะที่จะมาดับไฟได้
อา ๆ น้ำมนต์นั่นไง อาๆ
นะ
ๆๆค่ะ
ขันน้ำมนต์นะคะคว้าขันน้ำมนต์สาดเข้าไปใส่เปลวไฟและในมือยังคงทำหน้าที่อยู่นะคะ
เออ
เออ
ค่ะ
เออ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 
แหล่ไปแหล่ไป <chuckles> แหล่ไปก่อน
ยังคงเออเออเอออยู่
ทำ ดนตรีทำนองก็ว่ากันไป
ใช่ดนตรีก็ยังเล่นอยู่
อืม
เล่นอยู่ <chuckles>
กลองก็ตี
จาก
โป้ง ๆ ๆ ๆ ไป อย่างเงี้ย <chuckles>
The show must go on ค่ะคุณค่ะ
เออ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ร่วมงานเนี่ยตกใจหมอขวัญก็เลยอ่ะหยุดร้องแป๊บหนึ่งประกาศผ่านเครื่องเสียงว่าเป็นแค่อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้
อะฮะ อา
ซึ่งตามความเชื่อถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้ว
อ
ค่ะ
เออเพราะว่าหลายคนเห็นแบบนี้ตกอกตกใจเอ๊ะหรือว่าจะบวชไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาเตือนหรือเปล่า
า
อะฮะ
หมอทำขวัญบอกว่าไม่
โอ๊ย เรื่องดีเรื่องดี
เออเรื่องนี้เรื่องดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ต่อมาหลังจากดับไฟพิธีกรรมสามารถดำเนินต่อไปได้
ครับ
ค่ะ
จนเสร็จสิ้นค่ะได้บวชนะคะพระอิสเรศสนธิพงษ์น่าจะเข้าพิธีบวชแล้วค่ะ
อา
เนี่ยชื่นชมหมอขวัญนะคะ
ครับ
อ่า
มีไหวพริบและมีสติในการแก้ปัญหาด้วย
สติดี
อ่า
อา เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดี
นะคะ
ได้บวชแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
นะครับ